สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LadyBanna ค่ะ เช้านี้เราอยู่กันที่บ้านสวนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนอัปสรค่ะ วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆนะคะ น้องๆก็จะมาทำความสะอาดบ้านสวนนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ประมาณ2สัปดาห์แล้วก็ไม่ได้มาทำความสะอาดที่บ้านสวนนะคะ ก็จะเป็นบ้านสวนของคุณหมอนะคะนี่ค่ะ วันนี้เราก็มาทำความสะอาดกันค่ะ ก็จะมาเก็บขวดนะคะ นี่ค่ะนี่เลย เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวรอบๆบ้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ แล้วก็จะมีห้องนอน มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ข้างบนนี้พอดีวันนี้ เพิ่งมานะคะ เพิ่งพากันมานะคะ ก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็งบในการสร้างบ้านก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ แสนต้นๆนะคะค่ะ ก็จะเป็นบ้านในลักษณะของ ทรงโมเดิร์นนะคะ แล้วก็จะมีตัวบ้าน แล้วก็จะมีบันได แล้วก็จะมีห้องนอนนะคะ บันไดก็จะมี2ข้างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะที่ สูบลงมาใส่บ่อนะคะ นี่ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ประมาณ3ไร่กว่าๆนะคะ ของคุณหมอนะคะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ตรงนี้ร่มรื่นมากค่ะ นี่ค่ะ ในน้ำก็จะมีปลาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ เอาไว้สำหรับ นั่งเล่นหย่อนขาแบบแกว่งน้ำไปมาเย็นสบายๆค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบในแนวนี้นะคะ ก็คือแบบว่าแนวบ้านสวนนะคะ เพื่อนๆก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ดอกของต้นยางนะคะ ต้นยางใหญ่นะคะ ก็จะปลูกไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นผักหนามนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะ คือคุณหมอแกจะชอบ ปลูกต้นไม้มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าต้นอะไรที่แกชอบแกก็จะซื้อมานะคะ แล้วก็มาปลูกจนตอนนี้นะคะ ต้นไม้ของแกก็สูงใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนแบบอนุรักษ์ของโบราณค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นตะเกียงโบราณนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดกันอยู่นะคะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับนั่งเล่นนะคะ ชิงช้านะคะ แล้วก็จะมีมุมพักผ่อนนะคะ มีมุมพักผ่อนสบายๆค่ะ
คุณผู้หญิงครับต้องให้ทำความสะอาดตรงไหนอีกไหมครับ ผมจะได้ทำให้หมดเลยครับ
<laughs> <laughs> ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดกันอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นหินเขาเรียกหินอะไรคะ
หินธรรมชาติครับ
หินธรรมชาตินะคะ ตรงนั้นค่ะ หินธรรมชาติ
หินที่มัน อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเรา
เอามาทำเป็น โต๊ะรับแขกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามา adapt apply นะคะ เป็นโต๊ะรับแขกที่นั่งสบายๆค่ะ ก็จะมีประมาณ3ที่นั่งนะคะ1 2 3แล้วก็จะมีหินแบบ หินชิ้นใหญ่นะคะเอามาตัดนะคะ
มาจากธรรมชาติท้องไร่ท้องนา
เอามาเทาะออกนะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆ แล้วก็เอามาทำเป็นโต๊ะนะคะสำหรับ วางหรือสำหรับเอาไว้สำหรับนั่งดริ้งกาแฟตอนเช้าๆนะคะ สำหรับทางเข้าสวนนะคะ ก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ รอบๆบ้านก็จะเย็นสบายค่ะ อันนี้เราใช้น้ำประปาหรือน้ำอะไรคะ เราใช้เป็นน้ำสูบเอาใช่ไหมคะ น้ำบาดาลเนาะ
น้ำบาดาลครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
น้ำบาดาล
จงอยู่กับปัจจุบัน
อ่า
ค่ะ อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขค่ะ
อ่า อยู่กับปัจจุบัน
<laughs> ตรงนี้ก็คือบ้านสวนอัปสรนะคะ ก็จะเป็นบ้านสวนของคุณหมอที่ท่านเกษียณราชการแล้วนะคะ เราก็มาเยี่ยมชมบ้านของคุณหมอนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยว่า คุณหมอก็จัดบ้านได้สวย แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็น บ้านสวนที่แบบว่าเอาไว้ใช้สำหรับมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชมแล้วนะคะ ชอบบรรยากาศก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้ค่ะ
แวะชื่นชมได้นะครับ
ค่ะ ตรงนี้อยู่ที่ไหน ขออนุญาตบอกนะคะ ว่าตรงนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ อำเภอภูเวียงค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นแบบ แนวสบายๆนะคะ แบบว่าถ้าใครชอบบ้านสวน วันนี้พี่แรมก็มารีวิวให้ชมแล้วนะคะ นี่ ถ้าใครชอบแบบจัดบ้านสวนให้น่ารักน่ารักก็ทำประมาณนี้ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ใช้เป็น ไม้ตีเป็นระแนงนะคะ แล้วก็ทำเป็นรั้วนี่นะคะทำเป็นรั้วเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่แล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็ใช้ตะปูนะคะอันนี้จะน่าจะเป็นตะปู3เนาะนี่ ค่ะ แล้วก็ตีลงไปแล้วก็ใช้ไม้2ท่อนนะคะเป็นแนวไว้นะคะ แล้วก็ นำตะปูมาตอกแล้วก็เป็น รั้วสวยๆน่ารักแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ ฝรั่งก็กำลังออกผลนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ที่สวนนี้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอท่านชอบปลูกต้นไม้ค่ะ วันนี้ก็ มาเป็นแนวทางค่ะสำหรับหลายๆท่านที่ชื่นชอบจัดบ้านสวนนะคะ วันนี้พี่แรมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ